คุณผู้ชมครับ วันนี้ณสนามริชอนเมโทเรียนสเตเดียมที่เมืองทองจะใช้ทำการแข่งขันฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2 กับสโมสรเซบูนะฮะ ก็มีงานแถลงข่าวความพร้อมของทั้งสองสโมสรเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเริ่มต้นได้ทางฝั่งของสโมสรเซบูก่อนนะฮะ มุสตาฟานะครับกุนซือใหญ่ของสโมสรเซบูก็ได้กล่าวว่าสโมสรเมืองทองถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งของประเทศไทยนะครับนัดที่แล้วเมืองทองก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามีความหลากหลายในเรื่องของการสร้างเกมรุกนะครับ
Daha önce oynadığımız daha evvel oynadığımız maçta 2-2 berabere kalmıştık. Güzel bir müsabaka olduğunu düşünüyorum.
แต่ ทางสโมสรเซบูนี่กลับมาเล่นในบ้านนัดนี้ก็ถือว่ากุมความได้เปรียบนะฮะแล้วก็ได้ซ้อมแท็กติกเตรียมแท็กติกต่างๆ
1-1, 1-0, 1-1, 2-1.
Give this
เพื่อที่วันพรุ่งนี้นะครับจะเอาชนะ สโมสรเมืองทอง
entertainment and tough game again.
ยูไนเต็ดให้ได้นั่นเองล่ะ
We know Muangthong is going to be trying their best to get the 3 points as well.
ครับ
But tomorrow our aim is to try to win, and we're going to try to win and get the 3 points.
My transfer into going to Cebu, I feel great because
ซึ่งหลังจากนั้นนะ ครับ ผู้สื่อข่าวก็ได้
I play good team in Philippines like
ถามทางฝั่งผู้เล่นของทีมสโมสรเซบูอย่าง
I'm very happy.
อโบไซนะ ฮะเจ้าตัวก็บอกว่า
I play with
โค้ชได้บอกแท็กติก
Cebu, I have connection with some players there.
ต่างๆที่จะเล่นกับทีม เมืองทองยูไนเต็ดของเราไป
Play together before.
เป็นที่เรียบร้อย
I'm really great with the team.
แล้วนะครับ ก็ฝากถึง player ทุกๆคนนะฮะว่าต้องเล่น support ซึ่งกันและกันนะครับ
Also, I hope I can make do my best for this game.
คือต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
Result important
จากเกมแรกเราจะสังเกตเห็นได้ว่าทางสโมสรเซบูนะจะเน้นในเรื่องความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเป็นหลักนะครับ
tomorrow.
แต่นัดนี้ทางกุนซือมุสตาฟาเนี่ยกำชับนักเตะว่าต้องเล่นเ
But
พื่อทีมนะครับ
we also play here
แล้วก็เจ้า ตัวมั่นใจนะฮะว่าจะ
AFC Cup last year,
สามารถเก็บชัยชนะเ
and most of our
หนือ ทีมเมืองทอง
PFL teams are here.
ได้นะครับ
So we're used to playing here, we're used to the field.
หลังจากนั้นนะครับผู้สื่อข่าวได้ถามทางกุนซือ
But
ใหญ่อย่างมุสตาฟาว่าจะสูญเสียผู้
we want to call all the supporters that can make it and watch our game and support us tomorrow, because we know
เล่น กำลังหลักจากการติดโทษ แบน ใบแดง นะฮะในเกมที่ราชมัง
it's going to be a tough and entertaining game.
คลากีฬาสถานไปนะ
And
กระทบกับทีมหรือไม่ นะฮะ
if it's a full stadium, if it's not a full stadium, we'll always try to play and get that 3 points.
ทางส่วนของโค้ชมุสตาฟาเองก็บอกว่า เขา รู้โจทย์แต่ต้นอยู่แล้ว ก็เลยมีการเซตทีมเตรียมทีมเอาไว้ในการทดแทนการขาด
Okay,
หายไป ของ
question for the coach.
ผู้เล่นหลักนะครับ
Coach,
ก็เรียกว่า เตรียมทีมมา
you have much protect your
ให้พร้อมสำหรับการเจอเมืองทองไปเป็นอย่างดีแล้วนะฮะ
tomorrow match?
การติดโทษแบนก็ไม่กระทบกับพวกเขาอย่างแน่นอน และที่สำคัญทางกุนซือมุสตาฟาเองก็กำชับนะครับ อยากเชิญชวนแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์เนี่ยมาให้กำลังใจกันแบบเต็มสเตเดียมเลยนะครับ เขาการันตีเขามั่นใจนะฮะว่าจะสามารถเอาชนะทีมเมืองทองได้อย่าง แน่นอนแล้วครับ
Tomorrow game.
Yes, I'm really confident to get the 3 points for tomorrow game. We ready, we train for this game. Everything tactic,
เช่นเดียวกันกับทางฝั่งผู้เล่นนะครับอโบ
ready, ready for fighting tomorrow.
ไซนะฮะก็มั่นใจนะครับ ว่าวันพรุ่งนี้แท็กติกต่างๆที่เราฝึกซ้อมกันมาเนี่ยจะสามารถเอาชนะทีมเมืองทองแล้วก็คว้า
Hopefully we get
3 point 3 คะแนนได้ เพราะว่าพวกเขาได้มีโอกาสเล่นในบ้าน เขาก็จะมีความได้เปรียบทั้งเสียงเชียร์รวมไปถึงสภาพแวดล้อมต่างๆนั่นเองล่ะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เป็นทางฝั่งของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเราที่มาทำการแถ ลงข่าวนะฮะ
Yeah, you remember
You remember me now about last game? I think last game, the first 20 minutes, we are not play so good, but then we dominate this game. We have, I don't know, I think 35 shooting, and we draw 2-2 in the last second.
ซึ่งในงานแถลงข่าวมีโค้ชจีโน่นะครับแล้วก็กสิเดชเวทยาวงศ์มาร่วมในงานแถลงข่าวนะฮะซึ่งคำถามแรกของโค้ชจีโน่ที่บอกกับผู้สื่อข่าวทางฝั่งของสโมสรเมืองทองแล้วก็ทางฝั่งของผู้สื่อข่าวจากฟิลิปปินส์ก็คือว่าในเกมนัดที่แล้วเขาเสียดายมากนะฮะที่ไม่สามารถจะคว้า 3 คะแนนได้ทั้งที่เป็นสโมสรที่เปิดเกมรุกเข้าใส่สโมสรเซบูแบบครองเกมได้เหนือกว่าเยอะมากๆและมีโอกาสจบสกอร์ได้เกือบ 30 ครั้งนะครับแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้จากนัดที่แล้วนะฮะโค้ชจีโน่บอกว่าช่วง 20 นาทีแรกนะทีมเมืองทองเล่นไม่ดีเอาซะเลยนะฮะซึ่งนั่นก็จะเป็นโจทย์เป็นการบ้านให้เจ้าตัวนะครับกลับมาเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับช่วงแรกๆที่สโมสรเซบูนะอาจจะโหมบุกกดดันอย่างหนักเข้าใส่สโมสรเมืองทองด้วยนั่นเองล่ะครับแต่ยังไงโค้ชจีโน่ก็บอกว่าก็เตรียมรับมือเป็นอย่างดีแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าเกมที่บุกเยือนในวันพรุ่งนี้จะสามารถคว้า 3 คะแนนกลับออกมาได้นะครับ
มากเกินไปหน่อยเพราะว่าดูเกมล่าสุดอยู่ในบ้านเราก็เขาเล่นเกมรับมากเกินไปเพราะเขาคิดว่า ผู้นี้เป็นเกมที่สำคัญสำหรับสองทีมด้วยครับเพราะว่าเขามีผู้เล่นที่ดีด้วยแล้วก็เขาคิดว่าผู้เล่นที่เขามีอยู่ เขามีคุณภาพพอที่ผู้นี้ที่ต้องทำโอกาสที่ต้องทำดีด้วยครับ
ก็รู้สึกผิดหวังครับที่ได้แค่คะแนนเดียว เพราะว่าเราสามารถครองเกมแล้วก็สร้างโอกาสในการยิงประตูได้เยอะแต่เราทำไม่ได้แล้วก็มาเสียประตูง่ายๆในช่วงท้ายเกมครับซึ่งมันไม่น่าเกิดขึ้น แต่ว่าวันพรุ่งนี้ผมคิดว่าทีมเราจะสามารถชนะได้ครับต้องชนะอย่างเดียวครับเพื่อที่จะมีโอกาสเข้ารอบคือเราจะพลาดไม่ได้แล้วเพราะว่าการแข่งขันที่ผ่านมาใน3นัดเราทำได้ไม่ดีพอครับผลการแข่งขันก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าครับแต่พรุ่งนี้ผมยังเชื่อมั่นในทีมครับว่าเราสามารถชนะได้
Yeah, okay, yesterday we have 1 hour training, today also. I know for us, it's now different.
ในส่วนของพื้นสนามนะครับ ที่เป็นสนามหญ้าเทียมจะทำให้ทีมเมืองทองเสียเปรียบหรือไม่นั้นนะฮะโค้ชจีโน่บอกว่าจริงๆสนามหญ้าเทียมเมืองทองก็อาจจะไม่ถนัดละครับแต่ว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยต้องเล่นภายใต้สนามเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องปรับตัวสนามหญ้าเทียมเนี่ยให้ได้นะครับซึ่งก็ได้มีเวลาฝึกซ้อมตั้งแต่เมื่อวานนี้รวมไปถึงวันนี้ก็ได้ฝึกซ้อมอีกต่อเนื่อง2วันนะฮะก็ได้ฝากบอกนักเตะทุกคนแล้วนะครับว่าพยายามปรับตัวกับสภาพสนามให้ได้เร็วที่สุดรวมไปถึงพยายามนะฮะกำชับในลูกเซตพีซลูกตั้งเตะต่างๆที่เป็นลูกถนัดของสโมสรเซบูด้วยนั่นเองนะครับ
I We lose or we win. I think every game you must play every game. Yeah, before you cannot say we win, we lose, or we draw. But I think I prepared my team very, very good. I think my player, they have confidence.
และส่วนคำถามที่ถามถึงโอกาสในการคว้าชัยชนะในวันพรุ่งนี้มากน้อยแค่ไหน โค้ชจิโน่ก็บอกว่าวันพรุ่งนี้เขามองว่าเหมือนเป็นนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลรายการหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะเขาทราบดีว่าถ้าเกิดเสมอเนี่ยโอกาสเข้ารอบมันแทบจะไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วโจทย์มันอยู่ที่ว่าต้องคว้า 3 คะแนนให้ได้ ซึ่งก็ไม่ต่างกันทั้ง2สโมสรเนี่ยต้องการคว้า 3 คะแนน และโค้ชจิโน่ก็มองว่าก็น่าจะเป็นเกมที่ยาก เพราะทีมเซบูเนี่ยเป็นสโมสรหนึ่งที่เน้นเกมรับ แล้วก็มีเชฟเกมรับที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆด้วยเช่นกันนะฮะ อย่าไปพูดถึงเกมที่เขาแพ้ทีมชุมบุก 6-0 นะฮะ ตอนนั้นน่ะลีกของฟิลิปปินส์ยังไม่เปิดนะครับคุณผู้ชม พวกเขาเตรียมทีมเซตทีมได้สัปดาห์ 2 สัปดาห์เท่านั้นความฟิตยังไม่มา ก็เลยทำให้เซบูแพ้ทีมจากฟิลิปปินส์ไป แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ตั้งแต่เกมบุกไปแพ้เซลังงอ 1-0 นะครับ รวมไปถึงเสมอเมืองทอง 2-2 นั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าความฟิตของสโมสรเซบูเริ่มกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ และได้ข่าวว่าพวกเขาชนะติดต่อกันในลีกมาหลายเกมแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ได้กำชับลูกทีมทุกคนนะฮะว่าต้องเล่นเพื่อคว้า 3 คะแนนให้ได้ เพื่อต่อกำลังใจในการไปเล่นในนัดถัดๆไปในฟุตบอล AFC Champions League 2 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการแถลงข่าวความพร้อมของฟุตบอล AFC Champions League 2 ของทั้ง2สโมสรนะครับ ระหว่างสโมสรเซบูกับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับ
FC of the Philippines.